โอ้ย บรรยากาศที่นอน นอนป่าอีกแล้วคืนนี้ <coughs> ร้อนมากครับวันนี้อากาศ <coughs> ตีเบ็ดไม่ได้เลย เดี๋ยวตอนนี้ทำที่พักกัน เดี๋ยวทำผูกเปตรงนี้ครับ แคมปิ้งกำลังเตรียม ตอนนี้ก็ ห้าโมงครึ่งครับ เดี๋ยวลองออกไป ตีอีกสักรอบหนึ่ง เผื่อได้ช่อนมาทำกับข้าวเย็น เรียบร้อย ตัวเล็ก ช่อนยำเย็น เต็มปาก ตัวเล็กครับ ก็ได้ตัวใหญ่ไปเผาซะหน่อย ตัวเล็ก เต็มปากครับ โอ้ กบยางลุงใหญ่อีกแล้ว โอ้ วิ่งครับวิ่งวิ่งช็อตไซโลแน่นอน อุ้ย ขาด โอ้ยหลุด โอ้โห โอ้โห ตายตายตายเสียดายส่งนานไปหน่อย โอ้โหสายวิ่งปื๊ดเลยครับเมื่อกี้ สายใหญ่ครับ กัดใกล้ๆเลย เสียดายโอ้โห อืม ไม่น่าส่งเลย ไปไหนแล้วเนี่ย
อืมนั่น กระจายไปชิ้นเลย ลืมทิชชู่อีก
หลุดดิ หลุดอีกแล้ว ไม่วัดไม่ติดวะเนี่ย ขังไว้ด้วยนะแบบตาย โอ้ก็ดีอยู่
ใส่พอดี
ได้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 สวยสวยสวย
อืม ผลงานนี่นะผลงานนี่ด้วย
โอเคโอเค ลุยต่อเลาะไปเรื่อย หมายกำลังดี <laughs> ช่อน อืม มามากัดเลย ช่อนมาแล้ว เต็มปาก ยางลุงใหญ่ครับ เขาไม่โต ไม่ใหญ่ ตัวไม่โตไม่โต เต็มปากเลย ส่งสายนิดนึงวิ่งเข้าต่อ ประมาณสามขีดสี่ขีดครับ รอตัวใหญ่ๆดีกว่า สวยเลย ไม่โตไม่โต แต้มแถวนี้ ใช่ดีฮะสีขาว หลายแต้มแล้ว ไหนไม่โต ประมาณ ปล่อยไปก่อนครับ